จังแม่รอกินข้าวอยู่
แม่ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ เฮ้ยแม่อย่า แม่อย่ามายุ่งกับหนูปะ
แม่ก็หวังดีกับลูกทำไมลูกทำอย่างนี้กับแม่ เช้าวันต่อมา ก๊อกก๊อกลูกมากินข้าวได้แล้ว
โอ๊ยรู้แล้วนะไม่ต้องบอก แม่ขอตังค์หน่อย
แม่ไม่มีแม่เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้ว
โอ๊ยเอามาดิปะ
แม่ไม่มี
นี่ไงไหนบอกไม่มี
แม่ต้องเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะลูก
พูดเยอะว่ะรำคาญ
อุ้ยเหนื่อย ยาย ยายเป็นอะไร แม่บอกผู้ใหญ่บ้านเร็ว ยาย ยาย ยายไม่เป็นอะไรใช่ไหมยาย
หมอ หนึ่งหกเก้าหรือเปล่าครับ
ใช่คุณหมอค่ะ
มีคนเป็นลมครับ
แจ้งเลขที่บ้านด้วยค่ะ
ยี่สิบสามครับหมู่สิบครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ คุณหมอนะคะ
ป้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แกนั่นแหละมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เห็นแม่หนูไหม
ก็แม่เธอเข้าโรงพยาบาลไง
ไหนอะพาหนูไปหาหน่อย แม่แม่เป็นยังไงบ้าง
ญาติของคนไข้ใช่ไหมคะ
หนูเป็นลูกสาวเขาค่ะ
หมออยากจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าคุณแม่ของน้องเป็นโรคหัวใจค่ะ น่าจะทำงานหนักเกินไปแล้วถูกพูดจากระทบกระเทือนจิตใจมากเกินไปค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กลับบ้านได้หรือยังเหรอคะ
รับยาแล้วกลับบ้านได้เลยค่ะ แต่คุณหมอขอแนะนำอย่าพูดคำที่กระทบกระเทือนจิตใจกับคนไข้นะคะ
ค่ะ บ้านเหนื่อยไหม
คุณหมอขอตัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ แม่หนูขอโทษที่หนูเป็นเด็กเกเรไม่ฟังแม่หนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกแม่ก็
หนูรักแม่
แม่ก็รักลูกนะ